เรื่องต้องรู้เมื่อหายจากโควิด-19 หากคุณเคยติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีจนหายแล้ว ให้คุณลองสังเกตตัวเองดูอีกทีว่า อาการที่เคยมีขณะที่ติดเชื้อ อย่างอาการเหนื่อยเพลียนั้นยังมีหลงเหลืออยู่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือยังมีอยู่ มันมีความเป็นไปได้ว่าคุณกำลังตกอยู่ในภาวะลองโควิด ในการเรียกชื่อภาวะที่พบผลกระทบระยะยาวของการติดเชื้อโควิด-19 นั้น เรียกว่าลองโควิด Post COVID Condition มีลักษณะคือมีอาการผิดปกติยาวนานกว่า 4 สัปดาห์ ทั้งๆที่ตามปกติแล้วเชื้อโควิด-19 นั้นมักจะหายไปในไม่กี่สัปดาห์หลังจากการติดเชื้อ ภาวะที่เกิดลองโควิด เนื่องจากการติดเชื้อของร่างกายจะมีการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และเกิดการอักเสบในร่างกาย แม้ร่างกายจะกำจัดเชื้อโรคแล้ว แต่ภูมิคุ้มกันและการอักเสบก็อาจไม่กลับสู่ภาวะปกติ อีกทั้งร่างกายยังมีการติดเชื้อซ้ำซ้อนหลังจากได้รับยากดภูมิเป็นเวลานาน ผลข้างเคียงที่ได้รับจากยาที่จำเป็นต้องใช้รักษา และความเครียดที่ต้องเผชิญระหว่างเจ็บป่วย ทุกอย่างเหล่านี้เมื่อรวมกันแล้วอาจส่งผลให้การติดเชื้อโควิด-19 ไม่ได้หายเป็นปลิดทิ้งอย่างที่ควรเป็น 10 อาการที่พบมากที่สุดในลองโควิด คือ 1. เหนื่อยล้า 2. หายใจไม่อิ่ม 3. ปวดกล้ามเนื้อ 4. ไอ 5. ปวดหัว 6. เจ็บข้อต่อ 7. เจ็บหน้าอก 8. การรับรู้กลิ่นเปลี่ยนไป 9. อาการท้องร่วง และ 10. การรับรสเปลี่ยนไป ภาวะแทรกซ้อนของโควิด-19 ที่อาจเกิดขึ้นได้ ภาวะลิ่มเลือดอุดตัน มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด ไตวายเฉียบพลัน ตับอักเสบเฉียบพลัน ภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาท ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ผลข้างเคียงจากการรักษาโควิด-19 กล้ามเนื้ออ่อนแรง ภาวะเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง แล้วเราจะป้องกันภาวะลองโควิดได้อย่างไร ป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 สวมใส่หน้ากากที่คลุมบริเวณปากและจมูกอย่างมิดชิด การรักษาระยะห่างโดยอยู่ห่างจากผู้อื่นประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร เลี่ยงบริเวณแออัดและอากาศถ่ายเทไม่สะดวก และหมั่นล้างมือบ่อยๆ การรักษาลองโควิด ปัจจุบันภาวะ post COVID หรือลองโควิดยังไม่มีสาเหตุที่แน่ชัด แต่สามารถทำให้เกิดความผิดปกติกับร่างกายและจิตใจของผู้ที่หายจากโควิด-19 ได้ แพทย์จึงแนะนำให้สังเกตตัวเองอย่างละเอียด ประเมินร่างกายตนเองอยู่เสมอ และวางแผนฟื้นฟูร่างกายอย่างถูกต้อง หากมีอาการควรพบแพทย์โดยเร็ว ย่อมช่วยให้รักษาได้ทันท่วงที นอกจากนี้การตรวจร่างกายเป็นประจำตามคำแนะนำของแพทย์ จะช่วยให้รู้ทันความผิดปกติที่เกิดขึ้น และดูแลตัวเองได้อย่างเหมาะสม